สบายดี
สวัส สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของการทัวร์ถ้ำลอดเซบั้งไฟ
ค่ะก็
ภาพที่เห็นอยู่นี่คือไส
เอ่อ ริม แม่น้ำโขงค่ะ
เอ่อ ฝั่งตรงข้ามคือจังหวัดนครพนม
คือจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับ วิวงามขนาดทางเมืองเฮาเด้อครับเมืองเฮาครับ
จ้ะไฟสว่างไสวค่ะ
มื้อนั้นก็ทบทวนจักหน่อยว่าเราไปกินอาหารที่ร้านอาหาร
นี่เนาะ ใต้ฟ้าเพียงดินเนาะ
เอ่อ ริมของนี่ล่ะ จำได้แต่ว่าเจ้าของกินบักพร้าว อ่า
กินบักพร้าวน้ำหอม
อ่า กินบักพร้าวน้ำหอม
ผู้ละหน่วย เพราะว่า
จำได้บ่ว่ามื้อนั้นค่าอาหารเท่าใด
สองแสนติค่ะ
เป็นสองแสน
ค่ะ
เป็นเงินกีบก็สองแสน เป็นจักบาทล่ะ
เท่าใดล่ะ <laughs> ลืมแล้ว บ่ได้ไปโดน <chuckles>
ก็พันหนึ่งทุกมื้อนี้สามบาทกว่า
อ๋อ
สิบพันก็สิอยู่ประมาณสามสิบบาท แสนหนึ่งมันก็
ครับ เงินมันตกติ
เงิน เงิน เงินไทยแข็งครับ ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะครับ หลังจากมานอนที่โรงแรมที่โรงแรมจัน จัน เอ่อ ศรีประเสริฐเนาะ ที่เราพักแล้ว ตื่นขึ้นคุยว่าคณะหนึ่งก็สิไปพู้นล่ะทางสะหวันนะเขต เราก็สิกลับบ้าน แต่ว่ามีทริปน้อยๆ ทริปสำคัญเลย นั่นก็คือการไปเที่ยว
กำแพงยักษ์
กำแพงยักษ์ครับ หรือว่าฮู้กันทั่วไปก็คือกำแพงยักษ์สะลึคึ
สะลึคึ
อืม
กำกำแพงนี่เขาบอกว่ามีชื่อเดิมว่า
ยักษ์
ภูคันนาเดะ ชื่อว่าภูคันนา
อืม แม่น
อยู่เมืองท่าแขก เขาบอกว่าเป็นแนวหินยาวประมาณสิบกว่ากิโลเมตร
นะเป็น
หลาหลายสิบ หลายสิบกิโลเมตร
เป็นกำแพงธรรมชาติ
ค่ะ เส้นทางท่าแขกเวียงจันทน์
อ่า ผมบอกว่ากำแพงนี่อยู่สิอยู่ตรงกันข้ามกับเกาะเกาะหนึ่งในแม่น้ำโขง
อืมก็คือเกาะ
แล้วก็อยู่เยื้องๆจะอำเภอเมืองนครพนม
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้มันจะอาจจะเป็นท่าเรือเก่าก็ได้มันเป็นกำแพงธรรมชาตินะ
อืม ค่ะ อืม
ที่
ค่ะ
เขาเจ้าก็เอามาเป็นอะไรอย่างล่ะเอามาเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นกำแพงเมืองนะ
จ้ะ
มีการข้ามเกาะข้ามหยังมาก็มีการคล้ายๆกับว่าเป็นด่านศุลกากรอย่างประมาณนั้นในสมัยโบราณนะครับ
อ๋อค่ะ ธรรมธรรมชาติเป็นใจเนาะ
อ่า แม้แต่ว่าเรื่องลึกๆอีหลีของโบราณเรามาปรำปราก็คือมียักษ์สลึคึ
อืม
ซึ่งเป็นยักษ์ที่
ชื่อก็พิลึกพิลั่น
<coughs> พิลึกพิลั่นสูงใหญ่นะครับเป็นผู้สร้างแม่น้ำของ
อืม
สร้างมาจากประเทศจีน
คักเนาะ
เพิ่นใช้อวัยวะพิเศษของเพิ่นนี่ลากมานะครับ
โอ้ จ้ะ
เป็นเป็นรูปแม่น้ำของ
โอ้ติ
แล้วก็มาสร้างกำแพงกำแพงยักษ์สลึคึนี่
ตำ ตำนานเนาะ
เอ่อตำนานมันก็สิมีความพิลึกพิลั่นจักหน่อยทีนี้ที่เราเข้าไปเบิ่งแล้วเราเห็นเราเห็นแนวกำแพงแม่นบ่
แม่นค่ะ
คล้ายๆกับว่ายกหินขึ้นมาต่อกันเป็นชั้นๆ
ค่ะ คือจั่งเราไปเห็นไอ้
ปราสาทหิน
ปราสาทหินทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ
อ่าปราสาทหิน
เป็นไปได้บ่คะ
อ่า
ว่ามีการสร้าง
บ่ บ่น่าบ่น่าสิเป็นไปได้แต่ว่าการต่อเติมการเสริมเข้าไปนี่อาจจะมีอ่าอาจจะมี
เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ กำแพงยักษ์สะลึคึ
สลึคึ
ชื่อเดิมคือภูคันนา
ภาษาอังกฤษว่า Giant Wall
อ้อ
Giant Wall ครับก็ครบทีมเราไปกันก็มีการเก็บภาพถ่ายรูปตามที่ผู้กำกับเพิ่นบอกให้เฮ็ดเนาะเฮ็ดท่านั้นท่านี้ก็เฮ็ดตามเพิ่น
<laughs> ผู้นำเที่ยวเราเนาะ
อ่าอ่าผู้นำเที่ยวเรา
มัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์
เพิ่น เพิ่นเป็นไกด์เด้ว่าถ่ายจั่งซี้มันจั่งงามก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้เรายืนอยู่ชั้นล่างเนาะจะเห็นว่าถ้าเป็นก้อนหินก็คือก้อนหินก้อนนี้ต่ำกว่าเรายืนอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ชั้นต่อไปอีกก็สูงขึ้นไปอีกในหั้นได้บอกความสูงไว้บ่ว่าจุดที่สูงที่สุดนี่เท่าใด
บ่ค่ะ
น่าสิอยู่ประมาณจักสิบกว่าเมตร
อืม ค่ะ
ประมาณสิบกว่าเมตร
เขาบอกแต่ว่าระยะทางหลายสิบกิโลเมตร เออ นี่ก็เป็น อิริยาบถที่เฮ็ดตามที่
<laughs> ผู้กำกับสั่งให้เฮ็ด
ผู้กำกับสั่งแม่นบ่คะแม่นบ่ <laughs>
เออแม่น อ่าก็อยากให้พี่น้องนี่เบิ่งเนาะเบิ่งสีสันของกำแพง มองให้ผ่านทะลุดาราที่แสดงอยู่ <laughs> เออ
โอ๊ยโชว์ฮอดบั้นท้ายบัดนี้
เออมีทุกอย่างนั่นละนะครับ
อ้าว มาโชว์ดู๋แท้ <chuckles>
ครับซึ่งทางหน้าทางหลังนั่นละ
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
เนาะ อ่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก็เนื่องจากว่าตรงนี้มื้อนั้นสิเป็นข้อผิดพลาดจั่งใดก็บ่รู้ว่าบ่ได้เยอะบ่ได้เดินถ่ายคลิป
อืม ค่ะ
แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปอ่าทิวจากบนลงมาข้างล่างจากล่างขึ้นไปข้างบนนี่บ่ได้บ่บ่ได้ถ่ายนะครับ
ค่ะ อ้อมี
เราก็เลยบ่เห็นความพิเศษอลังการของกำแพงเท่าที่ควรสิเห็น
อ๋อ เพราะว่าเรา เรามีความเร่งรีบนำค่ะ
อ่ามีความเร่งรีบนะครับ เพราะว่า
เพราะว่าหลังจากนี้เราก็สิแยกทางกัน
มันย้านบ่ทันรถเดะ
ค่ะ หนึ่งเราสิบ่ทันรถ
อ่า ครับ
สอง คณะท่าน เอ่อ มัคคุเทศก์นี่ก็สิ
อืม
ล่าช้าไปแม่นบ่คะ ก็เลยรีบ รีบรีบด่วนด่วนกันจักหน่อย บ่ได้ อ่า ลั่นลากันปานใด
อันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นชี้หยังชี้ให้เห็นรอยแตกอ๋อออนซอนแต่ยักษ์สะลึคึนะครับ
อันนี้ ธรรมชาติ ค่ะ ธรรม <coughs> ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ยกความดีให้ยักษ์สะลึคือไป
มันจะอันนี้เห็นบ่งามเลยมันจะมีส่วนหนึ่งที่คริสตศาสนาศาสนาคริสต์เขาไปเฮ็ดโบสถ์อยู่หั่นครับ
อ๋อ ค่ะ ๆ เฮ็ด
ลักษณะบ่แม่นโบสถ์ดอกเอาลักษณะว่าเอาม้านั่งไปวางเรียงกันเพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนาอยู่หั่น
อ๋อ ค่ะ
บ่จะจะเห็นอยู่บ่รู้ว่าช่วงใดนะครับ
รู้ได้จั่งใดว่าเป็นศาสนาคริสต์ค่ะ อ๋อมีไม้กางเขน
อ่ามันมันจะมีเอ่อสัญลักษณ์บ่ได้ติดกำแพงอยู่ด้านนอกอยู่ด้านเลยออกมาอีกบ่แม่นข้างหน้าเด้อบ่นี่
อ๋อ นี่ติค่ะ
แม่นๆๆทำพิธีทางศาสนา
อืม
ว่าพระแม่พระมาเรียอิหยัง
ค่ะ
<coughs>
อืม เคยเป็นสถานที่ที่ประชุมเนาะค่ะเนาะ
แม่นลักษณะนั้น
จัดกิจกรรมทางศาสนา
เพราะว่าถ้าถ้าคุณไปเฮ็ดจะบ่เฮ็ดลักษณะนี้
ค่ะ
อันนี้รูปแบบอาจจะเป็นคริสต์ เราต้องเข้าใจว่าฝรั่งเศสมาครองเมืองท่าแขกนี่บ่แม่นธรรมดา
อืม โอ้
ครับมาอยู่โดนว่าคนท้องถิ่นก็ซึมซับเอา
ค่ะ แม่นค่ะ
วัฒนธรรมของชาวตะวันตกชาวฝรั่งเศสนี่ล่ะนะครับ
บ่แม่นธรรมดาแหล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ซึมซับเห็นได้ง่าย เอ่อ เวลาจัดพาข้าว จัดอาหาร เวลาเสิร์ฟร้านอาหารนี่ค่ะ สิ ไซซ์ใหญ่
ใส่ใส่
จะไซซ์ฝรั่งค่ะ
ใส่ฝรั่ง
เฝอนี่ก็ชามบักใหญ่ ชามบักใหญ่ อันนี้คือเส้นทาง
เส้นทางเข้าออกเราจะเราจะเดินไปเราจะไปไต่กำแพงที่มันเตี้ยๆหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของกำแพงอันนี้เราขึ้นไปกำแพงอยู่แนวหินนี่ล่ะเรานั่งรถผ่านถ้าสังเกตดีๆจะเห็นแนวหินเลย
ค่ะ ค่ะ
ยาวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเห็นแนวหินแล้วก็สิมีต้นไม้แนวหินต้นไม้ต้นไม้นะเป็นแนวที่นี่ถ้าไปถ้าไปดูไปอีกเทื่อนึงนี่ไปเฉพาะเรื่องนี้เราจะได้เราสิได้ไปเห็นคักกว่านี้สิได้สำรวจสิมีเรื่องมีราวได้เว้าหลายกว่านี้
อืม
อันนี้เราลักษณะว่าไปเยี่ยมในช่วงเวลาอันสั้นๆครับ
อา แบบ แบบ
ครับการเก็บข้อมูลก็
เร่งด่วนเนาะ ในในเวลาที่จะ
เร่งด่วน
มีข้อจำกัดเรื่องเวลา เพราะว่าเราต้องเดินทางจาก เอ่อ ท่าแขกมาเวียงจันทน์นี่ก็บ่แม่นน้อย น้อยชั่วโมงเดะเนาะค่ะ
เอ่อ หลายชั่วโมง
ถึงสี่บ่คะ รึสาม
บ่ถึงครับบ่ถึง
เพราะว่ารถเพิ่นแล่นบ่เร็วเดะค่ะ
หรืออาจจะประมาณนั้นแต่เราไปก็เสียเวลาหลายเติบเนาะ
ค่ะ
แม่นอยู่จำได้ว่ากลับถึงบ้านก็เกือบค่ำแล้ว
ประมาณสี่ชั่วโมงพู้นล่ะค่ะ แวะจอดรับผู้โดยสารตลอดเส้นทาง แล้วก็แล่นช้า
แต่ว่ามื้อนั้นเรามีอ่าปัญหาในการเดินทางนิดหนึ่งนะครับ
คือ
บ่ทันบอกเดี๋ยวสิได้ดูในลำดับภาพต่อไป
ค่ะ
อันนี้เป็นอยู่เทิงสันกำแพงเตี้ยนะครับซึ่งเป็นแนวเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ เอ่อ บ่สูงหลายเนาะค่ะเนาะ
บ่สูงหลายเราปีนขึ้นไปถ่ายรูปได้
ค่ะ เป็นจุดที่ เอ่อ คนที่มาเยี่ยม มาเยือนกำแพงแห่งนี้ก็สิมีร่องรอยการปีนขึ้นไปน่ะค่ะ ปีนขึ้นไปถ่ายรูป
แม่น
มัน มันเป็นจุดที่ขึ้นได้
จุดที่มีโบสถ์คริสต์นั้นเป็นจุดที่น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุด
อืม
เป็นหน้าผาที่งามมลึกคึกกือนะครับ สมกับชื่อว่าสะลึกคึ
คืองามพิลึกกึกกือติค่ะ <laughs>
<laughs> เป็นของมหัศจรรย์พิลึกกึกกือ
มันเป็นความอัศจรรย์เนาะค่ะ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
ครับ ขึ้นลงก็ช่วยพยุงกันจักหน่อยอ่าเดี๋ยวมันสิพลาดเหยียบหินพลาดมามันสิบ่ม่วนอ่าก็ดีดีคณะทีมงานช่วยเหลือกัน
เออ
ดูแลกันครับ
เทิงนำเที่ยว เทิงเทกแคร์ดูแลลูกทัวร์
อ่าเทคแคร์ดูแลครับ
<chuckles>
เมื่อ <coughs> เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเราก็เดินทางเข้าไปที่เมืองท่าแขก
ค่ะ
แต่ระหว่างทางก็มีการเติมน้ำมูกน้ำมันเราเลยไปจอด แวะที่ปั๊มปอตอทอ
ค่ะ
ประจำเมืองท่าแขก
ปั๊ม ปอตอทอ อยู่ประเทศ
สบายดีคำม่วน
ค่ะ อยู่ประเทศไทยรึประ อยู่ สปป.ลาว ก็งามคือกัน
งามคือกัน
ค่ะ
เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ
ค่ะเป็นจุด เป็นจุด เอ่อ ที่ทุกคนต้องมาเช็กอิน
แต่ว่าในเรื่องของการใช้ภาษาก็คือใช้ภาษาท้องถิ่นอ่า
ค่ะ
อยู่บ้านเราอาจสิว่าที่ปัสสาวะชายหญิงก็ว่าไปเนาะ
จ้ะ
อ่าแต่ว่าทางพู้นก็สิสื่อภาษาให้เข้าใจ
อืม
ตามที่เพิ่นสื่อสารกัน
ค่ะ
โถเยี่ยวชาย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> โถเยี่ยวชาย
มีภาพคนยืนเยี่ยว
อ่ามีภาพผู้ชายครับ
การ์ตูนยืนเยี่ยวพร้อม
แต่ว่ามันก็บ่ได้ถ่ายแล้วเนาะโถเยี่ยวหญิงเราบ่ได้เป็นผู้ชายเราก็เข้าไปบ่ได้นะครับก็บ่รู้ว่าเพิ่นเขียนจั่งใดก็สิถามสุภาพสตรีที่เข้าไปนี่ล่ะว่าเพิ่นเขียนไว้ว่าจั่งใดจำบ่ได้
ว่างหั้นอยู่ข้างหน้าอยู่ค่ะ
เออติ
จำบ่ได้รึอ่านบ่ออก <chuckles>
สบายดีคำม่วนอันนี้ก็เก็บภาพถ่ายรูปนะภาพสุดท้ายก่อนที่เราสิแยกย้ายกันไป
ค่ะ
การเที่ยวถ้ำลอดเซบั้งไฟในทริปนี้แม้จะใช้เวลาบ่บ่หลาย สองสามมื้อ สองสามคืนก็ถือว่าคุ้มค่าครับ
ค่ะ
ได้ประสบการณ์ได้เห็นหลายอย่างหลายแนวนะครับ
เป็นการเดินทางในช่วงที่อากาศหนาวหนาว
ครับ
สบายสบายค่ะ
เดือนมกราคมครับตั้งแต่วันที่สิบห้า
แม่นค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไปประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ครับไปเก็บภาพกันอากาศดี
อากาศดี ถ้าไปเดินทางท่องเที่ยวนี่ ถ้าอากาศหนาวนี่คือดีเลยค่ะ
ครับในที่สุดเราก็แยกมาที่สถานีขนส่งเนาะในเมือง
อา แม่นค่ะ
ท่าแขก
หมอชิต สปป.
ครับ
ลาว
เลี้ยวไปก็เห็น
<chuckles>
<coughs> เห็นคณะนู้นพากันกินข้าวอยู่อีกร้านอาหารหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ว่ามันได้ถ่ายรูปเพิ่นไว้อยู่ก็อาจสิมีการหลุดหรือว่าโอ้นี่ๆเจอเห็นอยู่นี่ครับ
ค่ะ อันนี้คือพาหนะที่เรา สิพาเราเดินทางเนาะค่ะเนาะ
อ่าจำได้บ่ว่าเราซื้ออาหารหรือซื้อของที่ระลึกอยู่หั้นแม่นหยัง
หิ้วหยังคะนั่น จำบ่ได้ค่ะ
มันมีอาหารแปลกๆอยู่รู้สึกสิเป็นเนื้อเนื้อเค็มมั้ง
อ๋อ ค่ะ
หนังหนังเค็มหนังเค็ม
ซื้อของแปลก
โอ้เดี๋ยวเห็นรถของพุ่นคณะแม่นๆจอดอยู่ทางพุ่นนะครับอาหารนี่ก็ขึ้นพร้อมแล้ว
ของคณะรถของคณะจอดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ที่นั่งก็เยอะแยะ
อืมใจใจหนึ่งก็คิดฮอดบ่ไปเที่ยวใจหนึ่งก็คิดฮอดบ้านนะครับ
อืม เรา เราสามารถไปได้ตลอดทริปเนาะค่ะ นำ
ก็ก็ส่ำนี้ล่ะอันนั้นเพิ่นไปหาข้อมูลเพิ่นผจญภัยอันนั้นไปสิบห้ามื้อนี่
คณะ โอ้นี่เด้ข้าวโป่ง เอ๊ย ข้าว
อ๋อ
เออ เออ ข้าวแต๋น ข้าว
ข้าวแตน
ค่ะ ข้าวแต๋นยักษ์
แซ่บของเพิ่นอันนี้เรามาจอดติรู้สึกว่ารถจะมาจอดให้นั่นบ่มันอยู่ในร้านค้าโอ้รถจอดให้ซื้อขนมล่ะ
ค่ะอยู่ อยู่ท่ารถค่ะ
แม่นขนมที่เราเคยกินอยู่ไอ้เมืองบูรพาน่ะ
ค่ะ
ห่อใบตองแล้วก็ใส่ดำๆขนมเวียดนามพะนะว่า
อืม ค่ะ
ขนมเวียดนามในที่สุดเราก็เดินทางครับมาเรื่อยๆนะครับข้ามแม่น้ำ
อันนี้
หลายแม่น้ำ
ค่ะ แต่ว่าเราสิเลาะริมโขง เลาะตามแนวโขงเลยเนาะค่ะ
อันนี้อันนี้บ่มันแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่เราข้ามเป็น
เอา
แม่น้ำกระดิ่งนะครับ
อืม
นั่นบอก
แม่น้ำกระดิ่ง
แต่ว่าเส้นทางของเรานี่สิ
ปรับสภาพ
อืม
เลียบเลียบลำโขงเนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศสองข้างทาง
แม่นๆอันนี้ก็
ตามแนวลำโขง
เก็บภาพมาให้เบิ่ง
แต่รถนี้ก็ถ่ายได้ได้แค่
ข้างทางครับ
ทางเดียวแล้วเนาะ
ต้นไม้ต้นไร่
เบิ่งเล่นๆไปเอ่อวันนี้เมียนเมืองปากกระดิ่ง
นี่ล่ะที่บอกว่าเรามีปัญหาในการเดินทางน้อยหนึ่งก็คือว่า
เลย
รถมาเสีย
กระดิ่งมานิดหนึ่งนะครับ
แอร์ บ่เย็นแอร์มีกลิ่นมีกลิ่น
ก็รถจอด ให้คนเข้า
อ๋อ
น้ำมันโซล่าออกมา
ห้องน้ำคนเขากินน้ำบางอย่าง
เพิ่นก็เลยมาจอดซ่อมอยู่ตรงนี้ล่ะเราก็ได้ชมร้านอาหารอันนั้นอันนี้หลายอย่างแถวนี้แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศชีวิตของเด็กๆน้อยๆปั่นจักรยานไปโรงเรียนนี่แถวนี้ล่ะ
ครับกินฟืน
ก็ถือว่าได้พักรถได้พักคน
ได้พักรถพัก
อ่าบ่อนนี้
เนาะค่ะเนาะ
คนเราก็ได้เก็บบรรยากาศถ้ารถแล่นผ่านเลย
ห่างในเมืองปากกระดิ่งเด้อ รถจอดให้เซาพักเข้าห้องน้ำ
ตรงนี้เราก็บ่ได้เก็บมันรู้สึกจะอยู
ห้องส้ว่มแล้วก็
อืม เมืองปากกระดิ่งอิหยังประมาณนี้ล่ะนะครับ
เซากินน้ำ
อืมค่ะ
แต่ให้เวลาประมาณสิบนาที
ถ้า ถ้าบ่ บ่แม่นก็ต้องขออภัย
ครับ
เพราะว่ามันก็นานพอสมควร
เลยเมืองท่าแขกมาประมาณสัก สามสิบสี่สิบกิโล
ใช้เวลาอยู่ บ่น้อยเดะ เกือบชั่วโมงหนึ่งแต่ซ่อมรถนะ
ค่ะ โดน
ครับ
ช่วงนี้อากาศเริ่ม อุ่นออกเนาะค่ะ ร้อนออกเนาะ
แม่นๆอุ่นๆครับ
มันบ่ายมันสิ
เพราะว่าช่วงมกรานี่อากาศคันหนาวมันก็หนาวมาเป็นช่วงช่วงเดะ มื้อสองมื้อแล้วมันก็จะอุ่นขึ้น
ก็สิหนาวยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ พอสายสายมา
นี่แหละบรรยากาศ
ปัญหาที่ นักท่องเที่ยวบ่ พึงประสงค์ก็คือ เอ่อ ปัญหาความขัดข้องของยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง ถ้าเกิดเหตุการณ์ เอ่อ รถเสีย แอร์บ่เย็น <chuckles> อันนี้เป็น
แม่นอันคือปัญหานะ
แม่น เป็นปัญหาที่ เอ่อ เราบ่อยากพ้อ แต่ว่าก็มีหลายครั้งที่มัน เราก็เลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะ
หือ
เราก็ต้องเจอ บ้าง ก็ต้องทำใจ
เราก็ไป เช่าพักอยู่ บ้าน เลาะๆโรงซ่อมรถนั่นล่ะ
อืม
แต่กี้น่ะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะ ภาพเด็กน้อย มาแต่โรงเรียน ปั่นจักรยานออกมา เนี่ยมันน่าจะเป็นช่วง เกือบๆเที่ยงประมาณนี้เด้อ หรือเที่ยงนี่เด้อ พอเด็กน้อยเลิกโรงเรียนพอดี
เอ่อ แม่นค่ะ ใกล้เที่ยง
เขามากินข้าว
ค่ะ เขาสิ เขาสิไปมากินข้าวบ้านประมาณห้าโมงกว่านี่ล่ะค่ะ ห้าโมงครึ่ง
เราก็มานั่งพักนั่งเล่นอยู่นี่คือกัน
แม่น
นี่ก็ซ่อมรถ เรียบร้อยแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึง
นครเวียงจันทน์
นครเวียงจันทน์มาท่านาแล้งแล้วก็
แต่ข้อมูลหลายบ่
ขึ้นรถข้ามแม่น้ำของ อันนี้เป็นคลิปสุดท้าย
ข้อมูลที่ไปเก็บได้เยอะ เรื่องของ
อันนี้ถ่ายอยู่รถข้ามแม่น้ำของ
ชนเผ่าเนาะ การอนุรักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
น่าจะถ่ายพร้อมกันระหว่างกลางสะพานทั้งลาวทั้งไทย
ลาวป่าไม้เยอะ
ครับ
บางครั้งเขาก็อาจจะไม่คิดว่าป่าไม้เขาจะหมดหรอก
ก็ขอขอบคุณที่รับชม
เพราะว่า
คลิปเซบั้งไฟมาหลายตอนตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้าย
มีทุน เข้าไป
จนถึงตอน
สัมปทาน
สุดท้ายของทริปเนาะค่ะเนาะ
เอ่อแล้วต่อไปเราอาจจะ
ป่าไม้ก็จะไม่เหลือละก็ดีหน่อยว่ารัฐบาลเขา
ลงไปทาง อินโดนีเซียเนาะ
ความสำคัญยกเลิก
ไปเที่ยวบาหลีจักหน่อย
ค่ะ
นะครับ
การสัมปทาน
ใน
ลอง
ป่า
ในคลิปต่อๆไปแล้วก็จั่งสิกลับมาทาง
ขบวน คนไม้ขยุงที่ยาวเหยียดเข้าไปบางประเทศก็คงจะ
เมืองลาวอีกเพราะว่าเราก็ยังค้างค้างไว้หลายคลิปอยู่
ไม่มีให้เห็นทีนี้เราข้ามมาแล้วครับ
อืมยัง
นะครับ
ยัง ยังมี
ตรงนี้คือลำน้ำโขงฝั่ง
มีมีหลายหลายคลิปที่เราสิได้มาคุยกันอยู่
นำเสนอบ่ทันหมดเนาะ
ตะวันตก
แม่นแต่ว่าเราขอ
ลองเปลี่ยนบรรยากาศ
มาทางนี้ก็จะฝั่งทิศตะวันออก
อนุญาตไปทาง บาหลี
จะ
อินโดนีเซียลองเบิ่ง
โดยสารกันไปฝั่งนี้ก็อีก
ว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดสำหรับ
ก็เป็น หนองคาย
คลิปนี้และคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
จังหวัดหนองคายจังหวัดชายแดน
ค่ะขอบคุณ
ลาก่อนได้
ครับสวัสดีครับ
ทุกการติดตามค่ะ ฝากติดตาม
สปป.
ช่อง
ลาว
เอ่อ Widesky ใต้ฟ้ากว้างนะคะ
สบายดี
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกด
ครับ
Subscribe ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ